ตามสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 11 โมงค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรมายอจังหวัดปัตตานีได้รับแจ้งเรื่องของมีเหตุยิงกันบริเวณหน้าสำนักงานส่งเสริมการศึกษาซึ่งเป็นการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่หมู่ 2 ของตำบลมายอนะคะ ทางรองผู้กำกับพันตำรวจโทนพสิทธิ์เต็มองค์ล่าก็ได้มีการแจ้งรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบแล้วก็มีการส่งกำลังกันไปในพื้นที่พอไปในที่เกิดเหตุเจอรถเก๋งสีบรอนซ์เงินค่ะทะเบียนปัตตานีจอดอยู่ริมถนนนะคะที่กระจกด้านหน้าคนขับมีรูกระสุนตรวจสอบภายในพบผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ที่เบาะทางด้านคนขับค่ะชื่อคุณสุนิสานามสกุลบุญเย็นอายุ 49 ปีเธอมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 11 มม.เข้าที่ศีรษะแล้วก็เข้าที่ลำตัว 2 นัดด้วยกันนอกจากนี้ก็ยังมีคนได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมายอนะคะชื่อว่านางชละพรนามสกุลตีเสงนะคะอายุ 52 ปี บุคคลท่านนี้ถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้องอาการของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณหมอส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะในขณะที่ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บปลอกกระสุนเอาไว้ได้7 ปลอกด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบสวนนะครับจากผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับก็ทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่หมู่ 2 ตำบลมายอก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็คือคุณสุนิสานะครับมาติดต่อราชการที่สำนักงานกศน.จากนั้นก็เดินกลับมานั่งในรถเพื่อจะรอผู้ที่ถูกยิงและตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือคุณชฎาพรระหว่างที่คุณชฎาพรเดินทางมาถึงและเปิดประตูรถขณะนั้นเองครับคนร้าย2คนขี่จักรยานยนต์ที่ขับมาด้านหลังนะครับคนร้ายคนที่ซ้อนท้ายชักอาวุธปืนแล้วก็กระหน่ำยิงผู้ตาย2นัดจนเสียชีวิตจากนั้นก็ยิงไปที่คุณชฎาพรอีก2นัดก่อนที่คุณชฎาพรจะล้มลงกองกับพื้นคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าอีกหลายนัดเพื่อเปิดเส้นทางหลบหนีไปครับ
หลังจากที่เกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่สนธิกำลังกันไล่ล่าคนร้ายในรัศมี 1 กิโลเมตรนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวป่าเขาภายในหมู่บ้านค่ะเนื่องจากว่ามีพยานบุคคลเห็นคนร้ายเร่งเครื่องหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญในเรื่องของเส้นทางนะคะ มีแนวร่วมในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือในการหลบหนีด้วยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าแบบนั้นเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่พยายามก่อเหตุกับเป้าหมายที่อ่อนแอเพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นเรื่องของการหวังสร้างสถานการณ์ภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนของจังหวัดปัตตานีได้ทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดทุกตัวที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุปรากฏว่ากล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าริมถนนตรงข้ามกับสำนักงานของกศน.นะคะสามารถจับภาพของคนร้าย2คนที่ก่อเหตุได้อย่างชัดเจนค่ะเป็นภาพจากกล้องนะคะก็จะพบว่าผู้ตายเนี่ยได้เข้าไปนั่งอยู่ในรถเพื่อที่จะรอคุณชฎาพรนะคะระหว่างที่คุณชฎาพรเดินทางมาถึงที่รถแล้วก็เปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปนั่งในรถปรากฏว่า ตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นนะคะว่าคนร้ายขี่รถมาทางด้านหลัง แล้วก็จอดแบบประชิดข้างผู้เสียชีวิต แล้วก็ชักอาวุธปืนกระหน่ำยิงเข้าใส่ผู้เสียชีวิตนะคะ จากนั้นก็ยิงเข้าใส่คุณชฎาพรค่ะ แล้วก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนที่จะหลบหนีไปด้วย
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นนะครับว่าสามารถจับหน้าคนร้าย2คนได้อย่างชัดเจนเพราะว่าคนที่นั่งซ้อนมาและเป็นผู้ลงมือยิงเนี่ยไม่ได้ปกปิดหน้าส่วนคนขับก็สวมใส่แค่หมวกเท่านั้นเห็น2ใบหน้าอย่างชัดเจนจนทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำไปเปรียบเทียบกับแฟ้มภาพประวัติคดีความมั่นคงเบื้องต้นทราบแล้วนะครับว่าคนร้าย1คนคือนายซอบรีเจฮะนะครับเป็นแกนนำระดับปฏิบัติการของกลุ่มก่อความไม่สงบและเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีความมั่นคงหลายคดีส่วนอีกหนึ่งรายก็ค่อนข้างมั่นใจเบื้องต้นทราบชื่อแล้วว่าน่าจะเป็นนายมหามะยังไม่ทราบนามสกุลครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะมีการตรวจสอบนะคะให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีพันตำรวจเอกปิยวัฒน์เฉลิมศรีนะคะ ตอนนี้ก็สั่งการให้ ชุดสืบสวนสอบสวนเร่งติดตามไล่ล่าคนร้ายอย่างเร่งด่วนแล้วก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับให้ได้ในทันท่วงทีค่ะเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุพยายามทำร้ายแต่ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีทางสู้แล้วก็พยายามที่จะตอบโต้ทุกรูปแบบหลังจากที่ถูกกดดัน แล้วก็มีการวิสามัญฆาตกรรมไปแล้วหลายรายด้วยกันนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะดำเนินการไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายอย่างเร็วที่สุดเพราะว่าการกระทำที่ผ่านมาทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับผลกระทบค่ะ
นี่หน้าสถานการศึกษากศน.เลย นะครับแล้วก็เป็นสุภาพสตรีทั้งสองท่านที่ถูกยิงด้วย